สัญญาซื้อขาย สัญญานี้ทำขึ้น ณ ตั้งอยู่ที่ วันที่ เดือน พ.ศ. ระหว่างบริษัท Lucky Way จำกัด เลขที่ 6 ซอยท่าข้าม 5 แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร โดยนายฉีลี่ฉิน ซึ่งต่อไปในสัญญานี้เรียกว่าผู้ขาย กับบริษัท ทับ ร้าน ทับ บุคคล โดยตั้งอยู่เลขที่ ถนน ตำบล ทับ แขวง อำเภอ ทับ เขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์ ผู้มีอำนาจกระทำการ ซึ่งต่อไปในสัญญานี้เรียกว่าผู้ซื้อ วงเล็บลูกค้า คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ส่วนประกอบและเอกสารของสัญญา สัญญาซื้อขายสินค้าฉบับนี้ประกอบไปด้วยสัญญา 6 ข้อ และเอกสารจำนวน 4 หน้า ผู้ซื้อต้องแสดงเอกสารการมีตัวตนกับทางผู้ขายดังรายการต่อไปนี้ นิติบุคคล 1. สัญญาซื้อขาย 2. หนังสือรับรองบริษัท หรือทะเบียนการค้า 3. ภพ20 4. เอกสารกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม วงเล็บ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน หรือในกรณีชาวต่างชาติให้ใช้สำเนาพาสปอร์ต และใบอนุญาตการทำงาน บุคคลธรรมดา 1. สัญญาซื้อขาย 2. ทะเบียนการค้าวงเล็บถ้ามี 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือในกรณีเป็นชาวต่างชาติให้ใช้สำเนาพาสปอร์ต 4. สำเนาทะเบียนบ้าน หรือในกรณีเป็นชาวต่างชาติให้ใช้สำเนาใบอนุญาตทำงาน ข้อที่ 2 วัตถุประสงค์และข้อตกลงของสัญญา 1. เพื่อซื้อหรือขายสินค้า โดยทางผู้ขายจะจัดส่งสินค้าตามใบสั่งซื้อสินค้าตามที่ผู้ซื้อสั่งซื้อ 2. ผู้ขายจะจัดส่งสินค้าให้ผู้ซื้อโดยเร็วที่สุด 3. ผู้ซื้อสามารถเคลมสินค้าที่ชำรุดเสียหายได้ภายใน 7 วันนับจากวันที่ได้รับสินค้า ข้อที่ 3 การจัดส่งสินค้า ผู้ขายสินค้าจะจัดส่งสินค้าให้กับผู้ซื้อ นับจากวันที่ได้รับใบสั่งซื้อโดยเร็วที่สุด และในการจัดส่งสินค้าทุกครั้งต้องมีใบส่งสินค้า โดยมีรายละเอียดของสินค้าครบถ้วน เช่น รายการสินค้า จำนวน ราคา และยอดเงินรวม ผู้รับสินค้าต้องตรวจเช็ครายการสินค้าและจำนวนให้ครบถ้วนตามใบส่งของ หากพบว่าสินค้าที่จัดส่งชำรุดเสียหาย ให้ผู้รับสินค้าแจ้งคืนหรือเปลี่ยนของสินค้าที่ชำรุดกับพนักงานส่งของทันที หรือส่งสินค้าคืนภายใน 7 วันนับจากวันที่ได้รับสินค้า หากเกินกำหนด 7 วัน ทางผู้ขายจะไม่รับคืนหรือเปลี่ยนสินค้านั้นๆ ข้อที่ 4 เงื่อนไขการชำระเงิน ผู้ซื้อสินค้าจะต้องชำระเงินค่าสินค้าให้แก่ผู้ขาย ตามยอดเงินรวมในใบส่งสินค้าที่ครบกำหนดชำระเงินที่ทางผู้ขายได้ส่งให้พร้อมกับสินค้า โดยจ่ายชำระด้วยวิธีการดังนี้ 1. ยอดเงินรวมไม่เกิน 10,000 บาท สามารถชำระด้วยเงินสดกับพนักงานขายหรือพนักงานส่งของได้ หรือโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ขายตามที่ผู้ขายได้แจ้งไว้ 2. ยอดเงินรวมเกิน 10,000 บาท สามารถชำระเงินด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ขายหรือชำระด้วยเช็คโดยสั่งจ่ายโดยขีดคร่อมหรือผู้ถือเพื่อเข้าบัญชีของผู้ขายตามที่ผู้ขายได้แจ้งไว้ วงเล็บไม่สามารถชำระด้วยเงินสดกับพนักงานขายหรือพนักงานส่งของได้ 3. หากผู้ซื้อสินค้าไม่ชำระค่าสินค้าตามข้อตกลง ผู้ขายจะดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างถึงที่สุด ข้อที่ 5 การใช้เอกสารสัญญาในการซื้อขาย สัญญานี้ได้ทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อสินค้ากับคู่ค้าที่ได้ลงนามในสัญญาฉบับนี้ เพื่อแสดงความจำนงในการซื้อขายสินค้าในแต่ละครั้ง และเพื่อความสะดวกในการทำสัญญาฉบับนี้ ผู้ขายได้จัดทำเอกสารขึ้นเพื่อให้ผู้ซื้อได้ลงนามรับทราบข้อตกลงในสัญญา และในส่วนที่ลูกค้าไม่สามารถลงนามในเอกสารตัวจริงได้ เพื่อความสะดวกทางผู้ขายจึงสแกนสัญญาต้นฉบับและส่งให้ทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บ อีเมล หรือแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้ลูกค้าพิมพ์สัญญาจากอีเมล หรือแอปพลิเคชัน LINE เพื่อลงนามในสัญญาและส่งกลับมาทางอีเมล หรือแฟกซ์ หรือแอปพลิเคชัน LINE ให้กับทางผู้ขาย ทั้งนี้เอกสารที่มีการลงนามในสัญญาครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ให้เปรียบเหมือนสัญญาต้นฉบับ วงเล็บตัวจริง และสามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีทางกฎหมายได้ หากคู่สัญญาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาฉบับนี้ ข้อที่ 6 ในระหว่างอายุสัญญานี้ หากผู้ซื้อสินค้ากระทำการใดๆอันก่อให้เกิดความเสียหาย หรือการกระทำอันเป็นการผิดสัญญา หรืองดเว้นการกระทำอันใดตามที่ระบุไว้ในสัญญานี้แม้แต่ข้อหนึ่งข้อใด ผู้ขายมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาฉบับนี้ได้ทันที โดยมิต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า และมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายใดๆอันเกิดจากการผิดสัญญาของผู้ซื้อ โดยต้องชดใช้ตามจำนวนความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง หากไม่ยินยอมชำระค่าเสียหาย ทางผู้ขายจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด สัญญานี้ได้ทำขึ้นเป็นสองฉบับ ทั้งสองฝ่ายได้อ่านข้อความและเข้าใจถูกต้องตรงกันตามข้อความในสัญญา จึงได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าพยานเป็นสำคัญ โดยบริษัทและผู้ซื้อต่างถือไว้ฝ่ายละหนึ่งฉบับ ลงชื่อ วงเล็บผู้ขาย ลงชื่อ วงเล็บผู้ซื้อ ลงชื่อ วงเล็บพยาน